สวัสดีครับ คลิปนี้เราอยู่กันใน Tower of Fantasy นั่นเองนะครับ ก็ในคลิปนี้เรามาอยู่กันที่ตัวของ Void Rift นั่นเองนะครับ จะมาแนะนำตัว Void Rift Abyss ที่กำลังจะอัปเดตเข้ามาใหม่นะครับ ก็
この声
จริงๆมันอัพเข้ามาแล้วแหละ นี่ผมอยู่ในตัวเกม Server Global นะครับ
届いていますか？
ใน patch สองจุดสอง เนาะ ก็สำหรับ Void Rift Abyss เนี่ย มันจะต้องรอวันที่หนึ่งนะครับ ถึงจะเปิดให้ลงได้อ่ะ เดี๋ยวสรุปคร่าวๆให้ฟังก่อนนะครับ ไอเนี่ยมันจะเป็นคอนเทนต์แบบรายเดือนนะครับ คือถ้าเราลงผ่านไปแล้ว เราจะได้รับของรางวัลครั้งเดียวนะครับ คือจะได้ต่อไปเนี่ยก็จะเป็นในเดือนถัดไปเท่านั้น ทีนี้ความยากความซับซ้อนของมันเนี่ยจะเป็นยังไงบ้าง เดี๋ยวเรามาว่ากันเนาะ ก็ก่อนอื่นเลยนะครับ ยังไงขอฝากร้านสปอนเซอร์ก่อนนะครับ ร้าน The Hunt Shop ให้บริการรับเติมเงินเติมเกมราคาถูกปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ใครที่จะสนับสนุนกันเนี่ยก็สามารถไปใช้บริการกับทางร้านได้นะครับ ถูกกว่าเราเติมเองแน่นอน และก็ถ้าทางตัวเว็บ Midas Buy เนี่ยมีโปรโมชั่นอะไรมาก็ตามเนี่ยเติมกับ The Hunt Shop ก็จะได้ด้วยเช่นกันนะครับ เพราะฉะนั้นไปใช้บริการกันได้เลยนะครับสำหรับใครที่จะสนับสนุนกัน
今のうちにお菓子でも作ろうかしら。
อ่ะก็มาเรามาเริ่มกันครับ ก็ตัวนี้เป็น Void Abyss ของในตัว Global นะครับ ชื่อมันคือ Void Abyss เนาะอ่ะถ้าผมเรียกเป็น Void Rift Abyss อะไรก็มันก็คือ Void Rift นะครับ แต่เป็นความยากแบบ Abyss โดยรอบเนี่ยมันจะนับแยกจากตัวธรรมดาเลยนะครับ ธรรมดาแล้วก็จะมีแค่อาทิตย์ละสามครั้งเหมือนเดิมเนาะ ทีนี้แบบธรรมดาของพวกเราเนี่ยมันจะเพิ่มเจ้านี่เข้ามานะครับ ไอ้เจ้า Void Energy อันนี้เพื่อให้เราเนี่ยเอาไปใช้ซื้อ buff ในการลง Void Abyss นั่นเอง Void Abyss เนี่ยเขาจะมีหน้าเทคตรงนี้นะครับ กดเข้าไปเนี่ยมันจะเป็นซื้อ buff ตามหมวดหมู่ต่างๆ ตอนนี้ผมลองซื้อเล่นไปแล้ววันนั้นลองกดดูใน live stream ไปเนาะก็
今のうちに お菓子でも作ろうかしら。
คือไอ้เจ้าเนี่ยมันจะ reset ทุกวันที่หนึ่งด้วยนะครับ ก็เลยซื้อเล่นได้เลยตอนนี้ใครที่อยู่ใครที่มีอยู่นะครับ ซื้อเล่นได้เลย คือเจ้าหลอดเนี่ยมันจะ reset พร้อมกับตัวรอบ Void เลยครับ คือวันที่หนึ่งทุกอย่างจะโดนล้างเป็นศูนย์หมด ทั้งตัวแต้มที่เราซื้อ buff มาแล้วนะครับ แล้วก็อ่ารอบของบอสเนาะ ทีนี้เรื่องของ buff นะครับ มันจะมีอยู่ สาม หมวด คือ Attack Defense แล้วก็ Support นะครับ เวลาที่เราจะกดเนี่ยเราจะต้องมีเจ้า Void Energy เนี่ยถึงจะกดเข้าไปได้นะครับ มันสุ่มหมดอยู่ดีนะเรื่องของ buff นะครับ แต่ว่ามันจะมีโอกาสออก buff ตรงกับหมวดหมู่ที่เราเลือกเยอะขึ้นหน่อยแค่นั้น บางทีเรากด Defense เข้าไปเนี่ยแต่เราอาจจะไม่ได้เจอ buff สายป้องกันเลยก็มีนะครับ
届いています。
มันช่วยเพิ่มโอกาสออก buff ตามหมวดหมู่นั้นๆเนาะ เก็บได้ทั้งหมดสูงสุด แปด buff นะครับ โดยส่วนใหญ่แล้วจะเป็น buff ที่ใช้แค่กับตัวเราเอง จะมีแค่ไม่กี่อันครับที่มันจะอาจจะแสดงผลทั้งทีม ยกตัวอย่างอันนี้เลย อันที่ผมมีเนี่ย อันนี้คือแสดงผลทั้งทีมครับ คือเป็นพวกเพิ่มพลังโจมตีทั้งทีมอ่ะ เออ แค่นั้นนะครับ อันนี้ก็รอเป็น global มาแล้วกันเนาะว่า แต่ละ buff ทำอะไรได้บ้าง ส่วนใหญ่มันก็จะเป็นพวกโจมตีตามธาตุอะไรพวกนั้นแหละ ก็มีเหมือนกันนะครับ ก็เดี๋ยวผมลองกดให้ดู เรื่องของความ rare ตามนี้เลยนะครับ จะมีสีเขียว สีฟ้า สีม่วง เป็นอะไรแบบนี้เลย แล้วก็อันไหนที่เราไม่ใช้เนี่ย เราก็มากดขายคืนได้ครับ แล้วก็จะได้ตัวหลอดคืนกลับมาเพื่อเอาไปใช้สุ่มใหม่ได้นั่นเอง ไม่ใช่ว่าเสียเปล่านะครับ เนี่ยยกตัวอย่างอันนี้ ผมขายทิ้งให้ดู อ่ะ นี่ แล้วก็มาลองสุ่มใหม่นะครับ ปึ๊บ อ่า เป็นแบบนี้นะครับ อันนี้ก็ขึ้นมาเขียวหมดเลย ก็ลองจิ้มจิ้มมาให้ดูสักอัน คือในระหว่างที่เรากดซื้อเนี่ยมันสุ่มหมดนะครับ มีโอกาสที่เราจะเจอสีม่วงตั้งแต่แรกด้วยก็มีนะครับ สีม่วงสีฟ้า ก็เดี๋ยวขายให้ดูอีกครั้งหนึ่งผมจะเอาฮิวไว้นะจะเอาไปฮิวเขา มีไหมนี่นี่อ่ะเห็นไหมครับ ก็มันมีโอกาสที่มันจะได้สีม่วงมาแต่แรกเลย ก็เป็นไปได้นะครับ คือยิ่งสุ่มไปเยอะๆเนี่ยเหมือนโอกาสออกสีม่วงสีฟ้าแต่แรกเลยเนี่ย จะสูงขึ้นและ วิธีการปั๊มก็คือให้เราซื้อสีฟ้านะครับ อย่างสมมติช่องเต็มอ่ะเราต้องการจะอัปเกรดอันอื่นเพิ่มเนี่ยให้เราซื้อสีฟ้ามาแล้วขายทิ้งไป เห็นไหมมันจะขายทิ้งได้ราคาสูงกว่าราคาที่เราซื้อมาตอนแรกครับ เป็นอะไรประมาณนี้ เรื่องของ buff พวกนี้มันอัปเกรดได้ด้วยการซื้อซ้ำสามอันนะครับ อย่างอันเนี้ย ไอ้เจ้าอันเนี้ยผมในตัวเลข สามพันแปดร้อย เนี่ยก็คือมันเป็นขั้นแรกสุดเนาะขั้นกลางเป็น เจ็ดพัน และ หนึ่งหมื่นสองพัน ถ้าอยากอัปเกรดอันนี้ขึ้นคือผมจะต้องหาอันเนี้ยให้ได้สามอันครับมันถึงจะอัปเกรดขึ้นมาเป็นขั้นกลางได้ จะกลายเป็นสีม่วงเออจะเหมือนไอ้เจ้าดาบสองอันอันนี้เลย อะไรประมาณนี้นะครับ buff มีการอัปเกรดได้เนาะอ่ะหวังว่าจะไม่งงกันนะครับอันนี้เดี๋ยวผมไปซื้อใหม่กัน บอสมันจะค่อนข้างยากเลยผมไม่แน่ใจว่าตอนที่อัพเข้า global แล้วเนี่ยบอสมันจะยาก
今のうちにお菓子でも食べようかしら。
แค่ไหนแต่อย่างของเซิร์ฟจีนเนี่ยเลือดนี่คือหลัก สี่แสน เหมือนจะหลัก สี่แสนล้านเลยครับคือเลือดเยอะมาก เดี๋ยวผมจะตัดไปให้ดู footage ที่อัดไว้ตอนของเซิร์ฟจีนแล้วกันเนาะคือผมอัดไว้ตอนเซิร์ฟจีนก่อนที่มันจะเข้า global แล้วแหละนะแต่ว่าพอเข้า global มาเห็นมันเปลี่ยนนู่นเปลี่ยนนี่เผื่อ buff มันมีไม่เหมือนกันด้วยนะครับก็เลยมาอัดเป็นของ global แยกอีกทีนึงพอดียังไม่ได้ตัดต่อเพิ่งมาตัดต่อทำเนาะตัวบอสของ global เราหน้าตาก็จะประมาณนี้นะครับมันน่าจะเปลี่ยนหมุนเวียนกันไปแหละ ตัว footage ของผมในเซิร์ฟจีนอาจจะเป็นบอสตัวอื่นแล้วเนาะก็เดี๋ยวจะให้ไปดูว่าสู้กับบอส เป็นยังไงบ้างจริงๆ mechanic บอสก็จะเหมือนกันนะเหมือนตัวข้างนอกปกติเลยครับเพียงแค่ข้างในเนี่ยมันจะ ถึกกว่าแล้วก็ตีแรงกว่านั่นเองเนาะก็เดี๋ยวไปดู footage บอสของตัว global กันมันจะเป็นบอสตัวใหม่ๆด้วยนะครับต้องขออภัยด้วยที่ มันหาตี้ยากเออเนี่ยมันจะหาตี้ยากครับคือเวลาเราที่เราลงผ่านตัวแรกไปแล้วเนี่ยมันจะ run ไปเรื่อยๆเลยคือผ่านแค่ครั้งเดียวไงอย่างตอนนี้ถ้าเราตีเจ้ารูดอฟตัวนี้ผ่านเนี่ยมันก็จะมาที่บาบารอซ่าต่อไปที่เซราฟต่อไล่ยาวไปเลยครับทีนี้พอเราผ่านทุกตัวแล้วเนี่ยคราวนี้เวลาที่เราจะไปช่วยคนอื่นเนี่ยจะสามารถ
ピアノの音色でもいかが？
เล่นตัวไหนก็ได้แล้วเออเลือกไปช่วยคนอื่นเนี่ยมันมันจะให้กดเลือกได้ทีหลังนะครับรางวัลแต่ละตัวจะมีไม่เหมือนกันอย่างรูดอฟตอนนี้ถ้าเราชนะเนี่ยมันจะได้ตามนี้เนาะ คือบอสตัวหลังๆได้อะไรบ้างยังไม่รู้นะครับเพราะว่าตอนนี้เรากดดูไม่ได้ เนาะของเซิร์ฟจีนเนี่ยมันจะมันจะเรียกว่าบอสแต่ละตัว drop ของไม่เหมือนกันน่ะในห้าตัวนี้มันจะมีอยู่สองตัวที่ drop ชิปทองแน่ๆด้วยครับชิปทองตู้ถาวรนะแต่ drop แบบสุ่มอยู่ดีนะครับ คือถ้าเราผ่านเนี่ยการันตีเลยครับได้ชิปทองแน่ๆแต่ว่าเป็นสุ่มของตู้ถาวรเออคือแต่ละตัวมันจะ drop ของไม่เหมือนกันด้วยนะครับประมาณนี้เนาะคร่าวๆนะครับก็เดี๋ยวไปดู footage กันว่าสู้กับบอสใน Abyss Void เนี่ยเป็นยังไง อ่าก็ได้ห้องแล้วนะครับ ก็ตัวของบอสจะเป็นตัวนี้อ่าเลือกเป็นมันจะเป็นบอสใน patch ใหม่ๆนะครับเพราะว่าไอตัวเมื่อกี้ที่ผมกดมันไม่มี หาตี้ไม่ได้ครับเออ เข้ามาก็จะเหมือนวอยปกติเลยนะครับก็คือวิ่งหาเก็บ buff นี่แหละวิ่งเก็บ buff แจก buff กันตามปกติอยู่แล้วนะครับแล้วก็ไอ้ buff ที่เราให้เลือกซื้อมาเนี่ยมันก็จะเป็นต่างหากนะครับเมื่อกี้นี้เนาะ บอสข้างในนี้เวลาที่เราไปสู้เนี่ย mechanic มันก็จะเหมือนตัวข้างนอกตามปกตินะครับ ก็เดี๋ยวเราจะได้เห็นกันนะไอตัวนี้มันจะเป็นบอสตัวใหม่เนาะคือหลายๆคนที่เล่น Global เนี่ยน่าจะยังไม่เคยเจอก็ ให้ดูไปในตัวเลย เหมือนจะมีคนขอไฟ Almighty เหรอผมไม่มีเลยครับ <laughs> เดี๋ยวเราขอฮิวเพื่อนนะครับไม่รู้ว่าเขาจะให้เราไหมผมมาเป็นเล่นเป็นโลฮิวนะ ไม่แน่ใจว่าขอฮิวมาแล้วเพื่อนจะให้หรือเปล่าไฟฟ้า อ่ามีคนให้ฮิวผมมาด้วยครับใช้ได้เลยฮะ ก็เหมือนเดิมนะครับอันนี้ buff ก็จะเหมือนตัววอยปกติเลยเนาะก็มาไล่แจก buff แบ่ง buff กันตามปกติเลยครับ อ่ะเจอกันตรงบอสครับ น่าจะมีคนไปตีรอแล้วมั้งเนี่ย อ่ะยังครับแค่ warp มารอก่อนเฉยๆครับโอเค ต้องการเปลี่ยน relic นะครับเดี๋ยวโดดตกก่อนมาใหม่ มาเปลี่ยน relic ก่อนอ่า ของเซิร์ฟจีนอันนี้มันจะเข้าไปเปลี่ยน relic ข้างในไม่ได้แล้วนะครับต้องเปลี่ยนก่อนที่จะ warp เข้าไป อ่ะได้ละ พร้อมแล้วครับลุยครับ ในบรรดาบอสทุกตัวเจ้าตัวนี้เหมือนจะเป็นบอสที่สู้ง่ายที่สุดแล้วนะครับ เท่าที่เห็นเขาจัดความยากเป็นตัวดาวนะตัวนี้มันแค่สามดาวนะครับระดับความยาก สามดาวจากทั้งหมดห้าดาว อืม ล้มสอง อืม ไม่รู้เมื่อกี้เกิดอะไรขึ้นนะครับ แต่ว่ามันเอาล้มเลยฮะ ปึ๊บ รับอมตะให้เพื่อนก่อน ปึ๊บ ตั้งเสา ตั้งเสา ฮิว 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 ตั้งเสา ตั้งเสาครับ คุมพื้นที่ไฟก่อน อ่า โอเคครับ ปึ๊บ ก็ อ่ะ ใครที่อยากดูว่าเลือดบอสมันเยอะแค่ไหนนะครับ แคปหน้านี้ไปคำนวณดู บอสใน Void Heart อันนี้ของเซิร์ฟจีนครับ เลือดเยอะเวอร์มาก เลือดจะเยอะเวอร์มากครับ อันนี้คือเราได้ buff มาค่อนข้างแน่นด้วยนะครับ เลข damage แล้วมันเลยจะทำได้เยอะเลยนะครับ อ่ะ อะไรแถวๆนี้เนาะ ให้ดูกัน ก็ mechanic ของการเล่น Void Rift Abyss ก็ประมาณนี้นะครับ เออ บางทีผมติดปากเรียก Void Heart Void Heart นะ มันเหมือนชื่อเป็นทางการคือ Void Rift Abyss นะครับ ก็แถวๆนี้ เมื่อกี้ก็รางวัลผมไม่ได้แล้วนะครับ เพราะว่าผมลงผ่านไปแล้ว เออ ลงผ่านไปแล้วนะครับ รางวัลก็เลยไม่ได้อะไร นี่แหละ มันจะเป็นรับรางวัลแบบเดือนละครั้ง ก็คอนเทนต์นี้จะมาเข้าเป็นคอนเทนต์ถาวรใน patch ใหม่ที่กำลังจะมาถึงของเซิร์ฟ Global เราเนาะ ยังไงก็มาศึกษาข้อมูลดูกันไว้ละกัน ไว้เดี๋ยวเข้า Global จริงยังไง แล้วเดี๋ยวผมมาทำคลิปให้อีกทีนึงครับ ว่ามันแตกต่างจากอันเนี้ยของเซิร์ฟจีนเนี่ยแตกต่างกันเยอะแค่ไหนเนาะ อ่า โอเคครับ ก็จบกันไปเนาะกับ footage ของตัวเซิร์ฟจีนนะครับ ก็จะประมาณนั้นเนาะ ก็เรื่องของบอสก็อย่างที่ได้เห็น อันนั้นมันจะเป็นบอสตัวใหม่ที่มีในดันใหม่ของเซิร์ฟจีน คือผมหาตัวเดิมๆใน map ในของเซิร์ฟจีนมันหาตี้ยากครับ ผมหาตี้ไม่ได้ ก็เลยเป็นตัวนั้นไปก่อนเนาะ เป็นตัวที่สู้ง่ายสุดแล้วด้วยครับ ระดับดาวมันน้อยสุดเลย ปกติตัวอื่นจะสู้ยากกว่านะครับ เออ แถวๆนี้เนาะ ทีนี้ก็สิ่งที่เราจะต้องระวังก่อนที่จะมาถึงนะครับ ผมไม่แน่ใจว่าตอนที่ลงคลิปนี้เนี่ย คือทุกคนไถวอยปกติไปกันหมดหรือยัง แต่ถ้าไถไปแล้วไม่เป็นไรก็ให้มันดองๆไว้หน่อยเนาะ ก็คือดองไอ้เจ้าตัวของรอบ Void Rift ธรรมดาเนี่ยเอาไว้ให้เยอะที่สุดละกันจนกว่าที่เราจะลงได้เนาะ คือวันที่หนึ่งก็ไปคำนวณวันรีรอบวันอะไรกันเอา เพราะว่าไอ้หลอดเนี้ยมันใช้เงินซื้อได้แหละ
この声
ใครเงินเหลือๆก็ใช้เงินซื้อเอาเลย
届いています。
คือมันเป็นการเล่นแบบรายเดือนเนาะ ในสัปดาห์แรก สอง สัปดาห์แรกเนี่ย ถ้าเรายังเก็บหลอด Energy ไม่เยอะพอ ยังสุ่ม buff ดีๆไม่ได้ก็ไม่เป็นไรครับ ไปลองลงได้เรื่อยๆอยู่แล้วไม่ผ่านมันก็ไม่ได้คิดอะไร ถ้าผ่านแล้วก็ได้รับรางวัลเลย หาคนแบกได้ก็อาจจะลงผ่านกันตั้งแต่วันแรกๆ หาคนแบกไม่ได้ก็เก็บสะสม buff ไปเรื่อยๆครับ buff มีสูงสุดทั้งหมด แปด ช่องเนาะก็เก็บไปต้องพึ่ง buff เยอะหน่อยครับ ถ้ามันยากมากๆจริงๆก็รอ buff สวยๆ อัด damage อัดพลังป้องกัน ใครเป็นเล่นอ่าใครเล่น heal ก็อัดพวกการ heal การ save เพื่อนไปดีๆ ไปช่วยกันสู้ มันเป็นคอนเทนต์รายเดือน เพราะฉะนั้นสัปดาห์แรกๆยังไม่ผ่านไม่เป็นไรครับ ค่อยไปเดือดร้อนตอนสัปดาห์สุดท้ายหรือวันสุดท้ายจริงๆก็ได้เนาะ อันเนี้ยมันซื้อได้นะครับ ช่องทางการได้รับมาเนี่ยเราเอาเงินซื้อได้เลยนี่ หลอดละ หมื่นห้าพัน ก็ใช้เยอะขึ้นหน่อยนะครับ หลังๆนี่มันจะใช้ที เจ็ดแปด หลอด สิบ หลอดเลย ถ้าใครสุ่มไปเรื่อยๆแล้วเนี่ย
ピアノの音色でもいかが？
ก็ถ้าใครใช้เงินเนี่ยเปลืองหน่อย แต่ถ้าไม่รีบก็ค่อยๆเก็บไปครับ ไปลงสัปดาห์สุดท้ายให้ผ่านก็ได้เนาะอ่ะประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับรายละเอียดของคอนเทนต์ Void Abyss ที่มาใหม่ของเราในเซิร์ฟ Global เนาะก็หวังว่าคลิปนี้จะช่วยเป็นข้อมูลเป็นไกด์แนวทางให้เพื่อนๆได้ไม่มากก็น้อยแล้วกันนะครับ ยังไงฝากกดไลค์กด Subscribe คลิปนี้กันหน่อย ไว้ยังไงเจอกันใหม่ที่คลิปหน้า ไปแล้วครับคลิปนี้บ๊ายบาย สวัสดีครับ